เอาล่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PGFroz Channel นะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Sdorica Aurora กันนะครับผม ในช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าอยู่ในช่วงของ Summer นะครับผม ซึ่งในช่วง Summer นี้ก็จะมีตู้ตัวละครใหม่เข้ามาเป็นพิเศษนะครับ นั่นก็คือตู้ Night Parade Infield นะครับ ก็คือจะเป็นตู้ MZ นั่นเอง ซึ่งในตู้นี้จะประกอบไปด้วย Tindoiimu MZ โจน MZ แล้วก็ Miranda MZ นั่นเองครับผมอะไรจริงๆ มันจะมีอีกหนึ่งตัวละครด้วยนะครับ ก็คือ Cherry MZ นะครับผม แต่ว่าเชอรี่นั้นจะเป็นตัวแจกฟรีทำในกิจกรรมนะครับผมเอาล่ะในส่วนของวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวตัว Tindoiimu กันนะครับ ว่าตัว Tindoiimu นั้นใช้งานยังไงนะครับ แล้วก็มันมีตัวละครไหนบ้างที่เหมาะกับการจัดทีมเข้ากับ Tindoiimu นะครับเอาล่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวข้อมูลของ Tindoiimu กันเลยนะครับเอาละครับตัว Tindoiimu เนี่ยอยู่ในตำแหน่งสีขาวนะครับ stat ตอนบวก สิบหก แล้วเนี่ยจะการโจมตีอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อยสามสิบเก้า เลือดอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสิบห้า แล้วก็ใช้ แปด orb ในการฟื้นคืนชีพนะครับผม ส่วน skill เนี่ยจะมีรายละเอียดดังนี้นะครับ ใน skill Advisor นะครับก็คือเมื่อเพื่อนในทีมมี buff Vigilant ถูกโจมตี จะลดความแรงของ skill ที่โดนลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อ stack นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่า Enhance สองเนี่ยจะเพิ่มเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และเมื่อเพื่อนในทีมที่มี buff Vigilant เนี่ยโจมตีจะเพิ่มความแรงของ skill ขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์และเปลี่ยนเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อ stack เมื่อเข้า Enhance สองนะครับผม ส่วน Passive Skill นะครับ หลังจากที่ทินดี้ใช้ skill สอง หรือ สาม เนี่ย จะเพิ่ม Dark Barrier ขึ้น สองถึงสาม stack นะครับ อันนี้ก็คือก่อนที่จะมีการ Enhance จากหลังจากการ Enhance แล้วเนี่ย ก็คือจะมีการเพิ่ม skill หนึ่งเข้ามาร่วมด้วยนะครับผมก็คือจะเพิ่ม Dark Barrier ขึ้นมา หนึ่ง stack ส่วน skill ที่ หนึ่ง นะครับ ก็คือการมอบเกราะและ buff Vigilant นาน สอง turn ถ้ามี Dark Barrier มากกว่าหรือเท่ากับ สาม นะครับผม Effect จะ skill จะเปลี่ยนเป็น skill สอง orb แต่ถ้าเกิดเมื่อเริ่ม Enhance หนึ่ง มาแล้วเนี่ย Dark Barrier จะลดเหลือแค่สอง stack เท่านั้นเองนะครับผม และในส่วนของ skill ที่ สอง นั้นจะเหมือน skill ที่ หนึ่ง เลย แต่มีเพิ่มเติมมาก็คือโจมตีตัวหน้าและ Dark Barrier ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ เจ็ด ก็จะเปลี่ยนไปใช้เป็น skill สาม แต่ถ้าเกิดว่า Enhance หนึ่ง จะลดเหลือแค่ ห้า stack ส่วน skill ที่ สาม เหมือนกับ skill ที่ หนึ่ง และ skill ที่ สอง เลยนะครับผม แต่มีเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ จากการโจมตีตัวหน้าจะเพิ่มการโจมตีทั้งหมดเข้ามาอีก และมอบ debuff X Hash ให้นาน สอง turn นะครับ พร้อมกับเปลี่ยนสี orb จากขาวเป็นทอง สาม ลูก แต่ถ้าเกิดว่ามีการ Enhance สอง มาแล้วเนี่ย จาก สาม ก็จะเปลี่ยนเป็น สี่ ลูกจากทางด้านซ้ายนะครับผม แล้วก็ Form เนี่ยจาก L form จะกลายเป็น Free Form ทันที เอาล่ะ จริงๆต้องวิเคราะห์กันอย่างนี้ก่อนนะครับผม คือ skill ไอ้ Advisor เนี่ยมันไม่ค่อยมีความโดดเด่นเท่ากับ skill อื่นๆนะครับ คือตัวทีม Vigilant เนี่ยการ trigger การอะไรเนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าทีมที่จะไปได้ก็จะมีพวกทีมเจาะเกาะที่เป็นยามิสุคิอ่า เอส พี นะครับ เอาไปอยู่ในทีมนั้นก็จะใช้งานได้นะครับ แต่จริงๆแล้วผมมองว่ามัน ถ้าเอาไปอยู่ใช้ใช้เขาเหรอใช้ Advisor ตัวอื่นน่ะมันจะส่งผลดีกว่า เพราะว่าอย่างเรื่องการลดความแรงของ skill เองเนี่ย จริง ๆ แล้วเวลามี buff Vigilant เนี่ย โอกาสที่มันจะไม่โดน damage เลย มันก็มี ฉะนั้นมันเพิ่มความถึกตรงนี้ขึ้นมาผมว่ามันมันไม่ได้เป็นสาระสำคัญสักเท่าไหร่ เอาละแต่ทีนี้ในส่วนของ Passive Skill ผมต้องอธิบายอย่างนี้นิดนึงนะครับว่าการที่มันจะเพิ่ม stack Dark Barrier ขึ้นมาได้เนี่ย คือจะต้องใช้ skill off ตามนั้นนะครับ มันถึงจะบวกเพิ่มให้ ต่อให้เหมือนกับว่า Dark Barrier นั้นขึ้นมาถึง เจ็ด stack แล้วก็ตาม คือจากการใช้ skill ที่ หนึ่งจะมันจะเปลี่ยนเอฟเฟกไปใช้ skill ที่ สาม แต่ว่า Passive Skill ก็ยังเป็นอยู่แค่ skill ที่ หนึ่ง อยู่นั่นเองนะครับอ่ะในส่วนของ Passive Skill ก็จะประมาณนี้ ในส่วนของ skill การใช้งานอื่นๆนะครับ ต้องบอกว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงของตัวเลขใด ๆ เลยนะครับ ก็คือไม่ว่าจะ buff จะจะขึ้นมา หนึ่ง สอง หรือ สาม เนี่ย ตัวเลขเท่ากันหมด มอบเกราะก็เท่ากันเบ๊ะเดะนะครับผม แล้วก็ enhance ขึ้นมาก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไร ก็นอกจากแค่ stack ที่ลดลงของการบังคับใช้ตัว Dark Barrier ทีนี้มันหมายความว่ายังไง หมายความว่าต่อให้ enhance มาขั้น สอง หรือไม่ enhance เลย ก็มีค่าเท่ากันนะครับผม อาจจะประหยัดเรื่องของจำนวน turn ขึ้นนิดนึง แต่ว่าผลโดยรวมแล้วมันค่อนข้างที่จะเท่ากันนะครับ ยิ่ง stack Dark Barrier ครบตามกำหนดปั๊บเนี่ย คือ เจ็ด stack ขึ้นไปปุ๊บก็คือทุกอย่างจะไม่มีความแตกต่างกันเลยในระหว่างของการ enhance หรือไม่ enhance นะครับ เอาละทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูทีมเพิ่มนิดนึง เราจะได้เป็นการอธิบาย skill ไปในตัวนะครับผม ในส่วนของ combo ทีมนี่ผมจะแบ่งเป็นหลาย ๆ เกรดให้นะครับผม คือตั้งแต่ที่หาตัวละครได้ง่ายมาก ๆ ไม่มีพวก เอส พี สักตัวไม่มี MZ สักตัวอะไรประมาณเนี้ยหรือว่าอาจจะไม่ถึงขั้นแบบ เอส บี ด้วยซ้ำอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีแบ่งระดับไล่ๆขึ้นไป โดยที่ต้องยอมรับนิดนึงนะว่าความเก่งของทีมเนี่ยมันก็จะลดลดหลั่นกันไปนะครับ ก็คือแล้วแต่ความแพงของตัวละครนั้นๆนะครับ ซึ่งในทีมแรกๆเนี่ยผมต้องแนะนำอย่างนี้ว่ามันจะมีตัวละครที่เขาเรียกใช้ใช้งานได้ดีนะครับผม อันนี้คือยังไม่ enhance นะ ก็จะมีตัวอย่างเจโรมกับดีแลนในตำแหน่งหน้านะครับ เพราะว่าตัวทิโนโมเองเนี่ยมีความสามารถในการเปลี่ยนสี orb นะครับ แล้วตัวตำแหน่งหน้า สอง ตัวนี้เนี่ยมีความสามารถในการ trigger skill เพื่อน โดยเจโรมเองเนี่ยมีความสามารถในการสั่งงานโดยตรงให้ตำแหน่งขาวนั่นนะใช้ skill ออกไป ไม่ว่าจะเป็นตัว Passive เอง หรือว่าการใช้ skill ที่ สี่ ซึ่งผมจะเน้นไปทาง skill ที่ สี่ เป็นหลักนะครับ ก็คือ skill ulti เพราะว่าตัว Tindoiimu มีความสามารถในการเปลี่ยนสี orb ค่อนข้างสูงฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่จะมีสี orb สีทองใช้เยอะๆเนี่ยก็มันจะง่ายหน่อยนะครับแต่ว่าอย่างทีมแรกที่แนะนำนะครับก็จะเป็นนายา เอส บี เจโรม เอส อาร์ นะครับผมและ Advisor นี่ค่อนข้างที่จะฟรีนิดนึงนะครับก็คือถ้าอยากจะเร่ง turn หน่อยก็ใช้ Chalice เอส อาร์ นะครับผมหรือถ้าอยากจะเพิ่ม damage ขึ้นมาก็ใช้โซฟีหรือถ้าเกิดว่าอยากจะใช้ตัว orb ได้ง่ายขึ้นก็แนะนำเป็นตัว High นะครับแต่จริงๆมันมีหลายตัวที่สามารถเล่นได้นะครับในส่วนของในทีมแรกเนี่ยก็คือการที่เลือกเอาเจโรม เอส อาร์ มาเนี่ยมันจะทำให้มันไม่ติด condition เรื่องของเวลาที่เจโรมนั้น trigger ให้ตำแหน่งขาวใช้ skill แล้วก็คือถ้าตำแหน่งขาวมีการโจมตีขึ้นเจโรมจะเปลี่ยน stand ทันทีนะครับผมจาก Defense Stand กลายเป็นเหมือน stand ของการจู่โจมนะครับแล้วจะทำให้การใช้ skill ที่สี่นั้นเจโรมออกไปโจมตีแทนแต่เราต้องการให้เจโรมสั่ง skill ของตำแหน่งขาวเป็นตัว ทำ damage ออกไปนะครับเพราะว่ามันทำ damage ได้สูงกว่าฉะนั้นเพื่อเลี่ยงปัญหาก็เลยให้ใช้เจโรมในระดับ เอส อาร์ ซะเพราะว่าระดับ เอส อาร์ นะครับผม skill สี่ต่อให้เปลี่ยน stand ไปแล้วก็ยังใช้ skill แบบสั่งงานอยู่ในทีมถัดมานะครับก็คือจะเป็นตัวของมิรันดากับตัวดีแลนคือจริงๆมิรันดาเองเนี่ยมันค่อนข้างที่จะให้เลือกได้ว่าจะเอาตัวไหนนะครับเป็นเป็นชุดอ่าชุดธรรมดาก็ได้หรือว่าจะเป็นตัวชุด เอส บี ก็ได้นะครับแต่ตัวชุด เอส บี เนี่ยจะมีข้อดีนิดนึงก็คือเวลามัน trigger แล้วเนี่ยมันจะโจมตีออกไปเลยนะครับแล้วมันก็สามารถ trigger skill ของตัวเองได้ด้วยกลายเป็นโจมตีสองครั้งนะครับต่อการหนึ่ง trigger แล้วก็มี taunt ด้วยเวลาที่โดนโจมตีแล้วเนี่ยโอกาสที่ดีแลนจะโดน damage ก็จะน้อยลงถ้าไม่โดนตีหมู่หรือบังคับโดนตีตัวหน้านะครับดีแลนก็จะยืนอยู่ได้แล้วตัวดีแลนเนี่ยจะต้องมีเลเวลต่ำนิดนึงเพราะว่า concept มันจะเหมือนกับชิวกิคือสร้างเกราะเต็มได้เร็วและ trigger skill ได้ไวประมาณนี้นะครับแต่ส่วนของมิรันดาตัวธรรมดาเนี่ยต้องลุ้นโชคนิดนึงเพราะว่ามันมีเรื่องของ buff Vigilance มาเกี่ยวแล้วก็ต้องภาวนาให้มอนมาตีตัวมิรันดาด้วยนะครับเอาละทีมแรกในชุดเซตแรกก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของชุดที่สองกันในชุดที่สองนะครับก็จะมีความเพิ่มเติมเข้ามานิดนึงคือเจโรมเนี่ยจะเป็นตัวหลักเลยนะครับในการยืนตำแหน่งหน้าแต่ว่ารอบนี้จะเพิ่มจาก เอส อาร์ เป็น เอส เอส อาร์ แล้วนะครับตัว เอส เอส อาร์ มันมีข้อดีก็คือหนึ่ง skill ulti จะเพิ่มการสั่งงานจากสามเป็นสี่รอบนะครับแสดงว่าจะเพิ่มความแรงขึ้นถึงหนึ่งในสามจากทีมเมื่อตะกี้แต่ ข้อเสียก็อย่างว่ามันจะอยู่ในโหมดโจมตีแทนนะครับ แล้วคราวนี้การใช้ skill สี่เจอโรมจะต้องทำ damage แต่ทีนี้ถ้าเกิดเลี่ยงการทำ damage ตรงนั้น และให้เจอโรมอยู่ในโหมด stand ธรรมดา ก็คือการจะต้องมี Advisor เป็นการช่วยเหลือ หรือมีตำแหน่งดำที่ช่วยสั่งงานการ trigger skill ตอนต้น turn ให้กับตัวเจโรมนะครับผมอย่างทีมแรกที่แนะนำนะครับจะเป็นนายาเจโรม จากนั้นเนี่ยก็จะเป็น Advisor สองตัวนี้ค่อนข้างที่จะ fix เลยนะครับ เปลี่ยนยาก ก็มีให้เลือกระหว่าง อิซุมิ เอส บี กับยานโบ เอส บี นะครับผม ยานโบเนี่ยแนะนำว่าจาก buff ที่มีจะไม่สามารถ trigger skill ได้เลยจนกว่าเจโรมจะโดนตีหนึ่งครั้งนะครับผม และใน turn ที่โดนตีเราจะต้องทำการให้ทิโนมุนั้นใช้ skill เพื่อที่จะให้ buff Vigilance นั้นติดขึ้นมา หนึ่ง อัน และก็ได้การสั่งการจากการที่เจโรมโดนตีอีก หนึ่ง ครั้งด้วยเหมือนกัน มันถึงจะทำการ trigger skill ได้นะครับ อันนี้เป็นข้อบังคับที่จะต้องเกิดขึ้นเท่านั้น ไม่งั้นมันไม่สามารถทำ combo ได้เลยนะครับผม และหลังจากนี้จะต้องใช้ skill ของทินโดมุตลอดนะครับผม พูดง่ายๆว่าเจโรมต้องเป็นคนสั่งให้ใช้ skill สี่เท่านั้น หรือนายาก็จะ buff ไม่ได้แล้ว เพราะว่าปกติแล้วคือการที่เอานายา เอส บี มาเนี่ยก็คือจะ buff War Cry เพื่อเพิ่มความแรง แล้วก็ช่วยในการ trigger skill นะครับผม ซึ่งผมทีมแรกเนี่ยผมลืมบอกไปนิดนึง ทีนี้คราวนี้เนี่ยพอมันเกิดการ trigger ยานโบได้แล้วเนี่ยมันจะต้องใช้ skill สี่ orb ทองเป็นหลักนะครับ ก็คือทำยังไงก็ได้ให้ทิโนมูจะต้องออก skill อยู่ตลอดเวลา เพื่อที่จะไม่หลุด combo ตัวถัดมาอิซุมินะครับอิซุมิเนี่ยค่อนข้างที่ต้องเลี้ยงเกราะนิดนึงนะครับกับเลี้ยงเลือด ซึ่งถ้าเกิดว่าไปเจอตัวตีแบบ True Damage หรือติด skill พวกพิษอะไรพวกเนี้ยการที่จะทำให้เกิดการ trigger ของอิซุมิเนี่ยค่อนข้างที่จะยากสักหน่อย เพราะว่าอิซุมิเนี่ยมันบอกชัดเจนว่าเลือดต้องเกินเปอร์เซ็นต์ตามที่บอกไว้และเกราะก็ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสามารถทำได้ตาม condition แล้ว มันก็จะเกิดการ trigger skill สอง ของเจโรมทุก turn นะครับ ถัดมาตัวที่ดีขึ้นมาหน่อยทีมที่ดีขึ้นมาหน่อยทำงานง่ายขึ้น ก็คือการมี Divorce อยู่ในทีม แต่แค่ damage มันจะลดลงเท่านั้นเอง แต่ Divorce เนี่ยช่วยในเรื่องของการ trigger skill ของเจโรมได้ต้น turn ทุก turn นะครับผมและช่วยในการเคลียร์ orb ดำออกไปทั้งหมดด้วยนะครับ แต่ข้อเสียก็จะมีอยู่ที่ว่าถ้าในจังหวะที่เราจะต้องการใช้ orb ดำเพื่อให้เจโรมนั้นยังติด undead อยู่ยังไม่ตาย ก็ต้องลุ้นนิดนึงนะครับว่าเวลาใช้แล้วเนี่ย orb ดำมันลงตามที่ต้องการไหมนะครับจริงๆแล้วอาจจะเปลี่ยนเรื่อง Advisor มาก็ได้นะครับ ก็คือการช่วย Trigger Skill ของ Chalice หรือการเพิ่มความแรงของโซฟีเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปใช้ ตัวชาวเป็น Advisor ก็ได้นะครับ เพราะว่าพอถึงเวลาก็คือเปลี่ยนสี orb ดำสองลูกก็สามารถ trigger ให้เจโรมนั้นสามารถยืนอยู่ได้ต่อ ประมาณนี้เป็นต้นนะครับ ในส่วนของทีมที่สองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในทีมที่สามกัน ในส่วนของทีมที่สามนี้ก็คือจะเพิ่มเรื่องของมีตัว เอส พี เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะครับผมคือในที่นี้ก็จะเป็นในตัวของบาบานะครับบาบาเนี่ยมันจะดีกว่า ดีโวสนิดนึง ตรงที่ว่าตัวละครเนี่ยไม่ต้องลุ้นว่าถ้าไม่มี orb แล้วมันจะตายนะครับผมก็คือเราประกันเรื่องตรงนี้ไปได้เลย แต่ว่ายังคงความสามารถในการสั่งงาน Trigger Skill ในตอนต้น turn อยู่ได้เรื่อยๆนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงแรกๆ ไม่จำเป็นที่จะต้อง point ไปที่เจโรมตั้งแต่แรกอาจจะ point มาที่ตัว ทิโนมุก่อนก็ได้ หรือ point ไปที่บาบาเพื่อ buff ทีมก็ได้เหมือนกัน ซึ่งมันจะทำให้ใช้งานง่ายขึ้น และส่วน Advisor ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมครับ ก็คือให้เลือกเป็นแชริสหรือว่าโซฟีหรือตัวอื่นๆก็ได้ เพราะว่าอย่างที่ผมพูดตัวทิโนมุถ้าขึ้นเป็นตัวหลักแล้วมันค่อนข้างที่จะ ใช้งานสบายสบายนิดหนึ่งนะครับผมทีมก็จะใช้งานประมาณนี้คร่าวๆนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนไปดูทีมถัดมากันเลยนะครับ เซตทีมถัดมาต้องบอกว่าเน้นในเรื่องของแก๊ง MZ SP แบบ full ทั้งทีมเลยนะครับผม ซึ่งก็จะมีหลายตัวนะครับที่สามารถยืนได้ก็อย่างเช่นบาบา โจน MZ เชอร์ล็อก MZ เอ้ย SP ก็ด้วยนะครับ ส่วนตำแหน่งหน้าก็จะเป็นมิรันดา MZ นะครับผมจริงๆลีฮวานะครับ แต่ทีนี้มันขึ้นอยู่กับว่า Advisor นั้นจะเป็นอะไรนะครับ ซึ่ง จากดูตำแหน่งดำและตำแหน่ง Advisor มันสามารถสลับกันได้นะครับ เอาใครเข้ามาแทนกันก็ได้หมด คือในส่วนของตัวโจนเนี่ย ผมแนะนำว่าจะต้องเป็น Enhance สอง นะครับ มันถึงจะมีประโยชน์ในส่วนของ Advisor เพราะว่าเวลาที่โจนจะ trigger skill ได้นะครับผม ถ้าไม่ Enhance เลยนะ แล้วไปอยู่ในส่วนของ Advisor เนี่ย จะกลายเป็นว่าตัวโจนเองเนี่ยจะ trigger แค่ครั้งเดียว จากนั้นก็จะไม่ทำอะไรอีกเลย ต่อให้ผ่านฉากไปก็ตาม ไม่เหมือนกับตัว Advisor ตัวอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอธิบาย ในเรื่องของโจนส์อีกทีหนึ่งในในคลิปของโจนส์เขานะครับ แต่คร่าวๆก็คือจะประมาณนี้ เอาล่ะก็ค่า damage ก็จะแยกตามตัวมิรันดามาก่อนนะครับผม อันนี้คือจะเน้น damage เป็นหลัก แล้วก็มิรันดาเองจะอุดรอยโหว่ในส่วนของทีมอื่นๆของทิโนมุนะครับ ทีมอื่นๆของทิโนมุเนี่ยสังเกตดีๆแล้วว่ามันจะไม่สามารถ heal ได้ แต่มันจะยื้อตัวเองได้จากการมี buff Vigilance และมีเกราะ แต่ถ้าเกิดว่าพอเป็นมิรันดาแล้วมันสามารถช่วยในการ heal ได้นะครับ ตัวตำแหน่งหน้าที่ผมแนะนำจะ heal ได้เกือบทั้งหมด ซึ่งในทีมอตอนนี้เนี่ยก็คือมันสามารถที่จะทำให้ตัว Dark Barrier นั้น stack ขึ้นได้เร็วนะครับผม clear orb ได้ดี heal ได้ ก็คือจะค่อนข้างสุดกันทีเดียวนะครับผมในทีมในเซตหลังๆนะครับผมที่มีพวก MZ กับ SP เนี่ย แต่ว่าจริงๆต้องบอกว่าถ้ามีโจน MZ ทำการ Enhance สอง มาแล้วจะปลดล็อกขั้นสุดเลยนะครับ หมายความว่าเอาทิโนโมยืนเป็นตัวหลักและเอาโจน MZ Enhance สอง มาเป็น Advisor จะสามารถเรียกว่าตำแหน่งหน้าสามารถแทบแทบจะแทบจะไปได้ทุกตัวเลยนะครับ คือเพราะว่าโจนจะช่วยให้ทิโนโมนั้น trigger skill หนึ่งทุก turn ทำให้มีการออก skill มี buff มีอะไรสร้างเกราะไป แล้วมันก็จะมี orb ทองเหลือค่อนข้างเยอะอยู่ตลอด สามารถที่จะใช้อะไรที่มันหลากหลายขึ้น ไม่ว่าจะเอาเป็น p r e d i c a SP มาเป็นตัว buff ทางอ้อมก็ได้นะครับ เพราะว่า p r e d i c a SP เนี่ย เวลาที่โดนตีก็จะเพิ่ม buff rage ให้เพื่อนทั้งทีม แต่ถ้าเกิดว่าหลบได้ก็จะเป็นเพิ่ม War Cry ให้เพื่อนทั้งทีมนะครับ แล้วตำแหน่งดำก็จะกลายเป็นแบบเน้น damage อีกตัวด้วยไหม อันนี้ก็ก็แล้วแต่สามารถทำได้เลย หรือจะกลายไปเป็นเชอรี่ที่สามารถใช้ skill สามได้ตลอด ก็คือมีทั้ง heal trigger ตัวที่เลือกนะครับ แล้วก็ trigger ตัวเองด้วย มีแจก debuff ออกไป แล้วก็สร้างสร้างอะไรนะ buff damage reduction ให้ตัวเองอีก เอาละคร่าวๆทีมที่แนะนำก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ พอดูจากทีมที่สามารถจัดขึ้นมาได้แล้วเนี่ย ผมมองว่าทิโนมุเองเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้อง enhance นะครับ เพราะมันสาคือมันเร่ง turn ขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าจาก enhance ศูนย์เนี่ยจะต้องใช้เวลา สามถึงสี่ turn ในการเข้าโหมดที่เก่งที่สุดนะครับผม ถ้าเกิดว่า enhance สอง มาแล้วมันก็ลดลงเหลือแค่ สองถึงสาม turn เท่านั้นเองนะครับ มันคือมันมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ แต่ว่า damage อะไรที่เกิดขึ้นอ่ะมันไม่ได้ต่างจากเดิมเลย แล้วผมก็มองอีกว่าในตู้ MZ เนี่ยทิโนมุเป็นตัวที่น่าหาที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่า หนึ่ง เลยก็คืออย่างที่ว่ามันไม่จำเป็นที่ต้อง enhance ขึ้นมา และมันสามารถไปได้หลายทีมมากๆนะครับ ก็คือค่อนข้างที่จะไม่ คือจะเป็นตัวทำ damage หลักเลยก็ได้ หรือจะเป็น support เพื่อนก็ได้เหมือนกัน มีความหลากหลายในตัวเยอะมากทิโนมุนะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าใครกำลังเปิดหา แนะนำว่าอย่างน้อยก็คือพยายามหาทิโนมุให้ได้นะครับ เพราะเป็นตัวที่น่าสนใจที่ที่ผมเรียกว่าให้ที่สุดเลยดีกว่าในตู้นี้นะครับ ผมลองถัดมาก็จะเป็นมิรันดาแล้วก็ค่อยเป็นโจนส์นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรื่องความสามารถต้อง enhance หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ ประเด็นหลักๆเลย เพราะว่าอย่างมิรันดาเนี่ยก็ควร enhance หนึ่งนะครับ เพื่อที่จะสามารถทำ combo ได้ง่าย อ่าเขาเรียกนะได้ skill แรง แต่ส่วนโจนส์เนี่ยถ้าไม่ enhance สอง ถือว่ากระจอกมาก เดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ เอาล่ะสำหรับทินโดมูการรีวิวก็มีเท่านี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอยากจะสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับผมแล้วผมจะกลับมาตอบให้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ลืมบอกไปว่าทีมที่ดีที่สุดก็คือแก๊ง MZ ทั้งหมดนั่นแหละครับ นั่นแหละโหดสุดแล้ว แต่ทำไมไม่มารีวิวล่ะครับ ไม่มีตังค์ครับ สามารถสนับสนุนคอนเทนต์ได้ที่ ตาม description ด้านล่างเลยนะครับผม สวัสดีครับ